วันนี้ผมได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมอาจารย์วิรงรองที่ธุรกิจบัณฑิตนะครับก็มาเยี่ยมชมสตูดิโอนะครับก็เป็นสตูดิโอที่น่ารักมากแล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะมากโดยภาพรวมเนี่ยก็จะเข้ามาดูเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็ แนะนำ นะครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่มันยังอาจจะไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะครับปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับที่อาจารย์เรียนปรึกษาเมื่อกี้ก็คือผนังห้องเนี่ยมันเป็นสีออกเหลืองๆครีมครีมนะครับถ้าเป็นไปได้แล้วก็ทาเป็นสีขาวจะดีกว่า พื้นสีเทานี้ก็ถือว่าดีอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ส่วนที่เห็นอยู่ที่เป็นกระดาษฉาก
ค่ะ
นะครับถ้าที่ดูตอนนี้เนี่ย ทำซะแบบแข็งแรงเลยผมเข้ามาเนี่ยตกใจมากเลยโอ้ทำไมต้องลงทุนขนาดนี้ พอไปเคาะดูถึงได้รู้ว่าอ๋อเป็นผนังยิปซัมนะครับก็ดีฮะก็ถือว่า safety ดี แต่สิ่งที่เห็นปัญหาอยู่นิดหน่อยก็ ฉากเนี่ยสูงมาก นะครับสูงเกินความจำเป็นมันก็เลยไม่ไม่ค่อยสะดวก
ที่หนูทิ้งความยาวแนวตั้งลงมาใช่ไหมคะ
ครับครับ
จริงๆมันควรจะแค่เท่าไหร่เมตรอะ
สมมติเราถ่ายนางแบบนางแบบสูงประมาณสักเลเซว่าสองเมตรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กล้องมันยิงขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ควรจะเกินสามเมตรเดี๋ยวทางทีมงานจะช่วยทำให้ลดต่ำลงมาแล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือกระดาษฉากที่มันแขวนอยู่บน บนบนชุด expand อย่างเงี้ยนานๆเนี่ยกระดาษฉากมันก็จะตกท้องช้างเพราะว่าคราวต่อไปพอเราหมุนปุ๊บมันก็จะมันจะมันจะมันจะแกว่ง
ค่ะ
นะครับแล้วกระดาษฉากมันจะย่น ผมกำลังจะหาวิธีที่ถอดมันมาทั้งชุดแล้วแขวนมันทั้งชุดเลยแล้วก็ตั้งกระดาษฉากให้อยู่ในแนวดิ่งแล้วก็เดี๋ยวจะหาทางที่จะทำเอาตัวกล่องกระดาษฉากที่เป็นอยู่ในกล่องนะครับควรจะยุ่งอยู่แนวแนวตั้งเหมือนกัน ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะไปกองกองกองวางอยู่ที่พื้นแล้วก็ทับถมกัน นะครับหรือไม่ก็วางพิงบางทีวางพิงสี่ห้าองศาอย่างเงี้ยพอวางพิงปุ๊บเนี่ยน้ำหนักมันเป็นอย่างนี้มันก็โค้งอีกเหมือนกันอีก
พิง ค่ะ อ๋อก็ไม่ตรงอีกค่ะ
ก็ไม่ตรงอีก ก็ล้วนแล้วแต่มีปัญหา นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมผมจะช่วยดูแลให้ก็มีห้องอุปกรณ์ตะกี้ที่เข้าไปดูนะครับก็เดี๋ยวจะ
แล้วก็มี
เดี๋ยวจะครีเอทีฟให้ ว่าจะมีแผงที่จะใส่อุปกรณ์อุปกรณ์ประกอบ
ค่ะ
หัวไฟนะครับมีพวก clamp พวก super clamp พวกจาน reflector อย่างเงี้ยคือจัดให้มันเป็นระเบียบ เป็นตำแหน่งของมันเลยเป๊ะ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 เลยคืออาจารย์เปิดประตูห้องมาโป๊ะรู้เลยของหายไปสองชิ้นนะครับตรงนี้เราถ้าเราเซตระบบเอาไว้แล้วเนี่ย งานเหล่านี้เราจะผลักภาระไปให้นักศึกษาทั้งหมดเลย นะครับคือที่ที่เข้ามาดูคืออยากจะทำ เรื่อง system ตรงนี้ครับ
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะว่าให้เด็กเขาฝึก
ตัว ค่ะ
นะครับเพราะเด็กเขาฝึกปุ๊บเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยเด็กเขาจะได้รู้จักวิธีการใช้เครื่องไม้เครื่องมืออย่างถูกต้อง โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินตรวจสอบดูอย่างอื่น
ค่ะ
คร่าวๆอีกนิดหน่อย ก็ขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ใน ห้องมืดขาวดำ นะครับที่นี่ก็มีจำนวนเครื่องเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็แต่ละเครื่องเนี่ยก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับเป็นจุดแดงๆๆๆเนี่ยก็มี safe light นะครับเครื่องใครเครื่องมันเลย ที่สำคัญเนี่ยคือออกแบบอย่างนี้แล้วเนี่ยผมก็คิดว่าเนี่ย ตัวตั้ง timer ควรจะเป็นรุ่นที่ มันมี option ที่มันใส่ ไอตัว safe light ได้เลยนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ถ้าที่ผมดูเร็วๆรู้สึกว่าตัว timer ที่ใช้อยู่เนี่ย รู้สึกไม่ไม่แน่ใจว่ามีหรือไม่มีเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงนะครับ แต่สิ่งที่เจอปัญหานะครับตามมาเลยนะครับ ก็ ถ้าผมดูด้วยสายตาเนี่ย หลอด safe light เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างมืดไปสักหน่อยหนึ่งทำให้ทำงานไม่สะดวกนะครับ เดี๋ยวผมจะ กลับเข้ามาแก้ไขตรงนี้ให้อีกที ก็ตอนนี้เราก็เห็นปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งนะครับก็คือชุดแกนฉาก ที่เป็น expand ตรงนี้นะครับตะกี้ก่อนที่เราเข้ามาเนี่ยเราก็เห็นน้องนักศึกษาบางคนเนี่ยก็ประกอบตัว ตัว expand เนี่ยไม่ถูกนะครับก็ขัน ตัวเบ่งเนี่ย นะครับผิดจังหวะคือมันมันไม่มันมันมันไม่ไม่อยู่ในตำแหน่งของมันนะครับพอเราเบ่งออกปุ๊บเนี่ยมันก็เลยล็อกไม่แน่นซึ่งตอนแรกผมก็เจอว่าเสียนะครับแต่พอมา adjust ดูแล้วก็ปกตินะครับซึ่งตัว expand ก็ไม่ได้เสียง่ายๆนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับไอตัว expand นะครับ ถ้าเราดูด้านข้างนะครับ มันจะมีปุ่มตัวล็อกอยู่ตัวล็อกตัวนี้มันจะปรับให้มันหนืด นะครับหรือว่าให้มันฟรีก็ได้ถ้ามันฟรีเนี่ยกระดาษฉากมันจะไหลลงมานะครับไม่ทราบตัวนี้ปล่อยอยู่ในตำแหน่งฟรีไหมครับ นะครับ นะครับตอนนี้ผมดึงขึ้นนะครับแล้วก็ปัญหา ประจำเลยนะครับที่เราเจอเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย หลายต่อหลายที่เนี่ยสังเกตนะครับดูตรงแนวแกนเนี่ยมันจะ ตกท้องช้าง นะครับ นี่ครับ นะครับแล้วกระดาษมันแกนมันก็จะงอ พองอแล้วเนี่ยมันก็ตัวฉากเนี่ยมันก็จะเสียเลยนะครับสังเกตดูนะครับ นะครับเห็นไหมครับมันจะดึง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 อยู่เห็นไหมครับ เนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้ ลองลองซียูไปที่ลงแกนฉากครับ เห็นไหมครับ นะครับ ผมดึงขึ้นนะครับมันจะดึงดึงมันจะมันจะงออยู่นะเนี่ย นะครับมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ ซึ่ง ตามหลักแล้วเนี่ยตัว กระดาษฉากนี่จะต้องอยู่ในแนวตั้งตลอดเวลานะครับถ้าอยู่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยตกท้องช้างแน่นอนถ้าเกิดเราตั้งอย่างนี้ไว้ประมาณสัก สัก สักสองสามอาทิตย์นะครับแล้วถ้าเกิดห้องมันชื้นด้วยนะครับเรียบร้อยเลยไปกันใหญ่เลย นะครับเดี๋ยวรบกวนช่างตาลองปรับให้มัน ให้มันฟรีเลยครับ อ่านี่ปล่อยปล่อยฟรีนี่มันจะเบามากเลยนะครับ นี่มันจะไม่ได้ นี่มันจะมันจะไหลมาเรื่อยๆครับถ้าเกิดว่าเราเราปล่อยฟรีเนี่ย ถ้า กระดาษฉากเนี่ยกองอยู่ข้างล่างค่อนข้างเยอะปุ๊บเนี่ยมันยิ่งไหลเข้าไปใหญ่เลย นะครับงั้นเราต้องปรับตัวตัวล็อกมันเนี่ยให้มันหนืดหน่อยหนึ่ง นะครับถ้าปรับให้มันมากๆนะครับมันก็ล็อกแบบค่อนข้าง ค่อนข้างหนืดจนแบบ เราดึงตัวนี้ไม่ค่อยได้เลย นะครับนี่คือข้อดีของการใช้ตัว expand นะครับ นะครับบางคนก็ ใช้ไม่เป็นก็ปรับซะจนแข็งพอแข็งมากปุ๊บเนี่ยเป็นไงครับต้องออกแรงดึงมากดึงดึงดึงจนไอ้โซ่เนี่ย ขาดอีก นะครับก็ปรับพอตึงมือนิดหน่อยเท่านั้นเอง นะครับ นะครับ โอเคอ่ะ เดี๋ยวช่างตาลองถอดมาเลยครับ คือ จริงๆแล้วเนี่ยควรจะ อยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวขอขอสกอตเทปหน่อยช่างตาเดี๋ยวม้วนแน่นๆหน่อย นะครับ นะครับขอสกอตเทปก่อนได้ไหมครับถึงไหม ติดติดไว้กัน อ่าติดไปเลยติดติดได้ไหมเนี่ยมันจะ ต้องมีบันไดสูงนิดนึง เอกการวางที่พื้นแล้วครับ นะครับ นะครับตอนตาม concept ผมเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานนานๆเนี่ยครับเกินสักสัก ทิ้งสตูดิโอตามหลักแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ทำตัวตัวแขวนนะครับเข้าไปแล้วก็แขวนนี้เลยนะครับ แขวน ปึ๊บแล้วก็ให้มันอยู่ในแนวดิ่งอย่างนี้เลยครับ ทั้งสามแกนเลยเนี่ย นะครับพอเราใช้งานเราก็ยกขึ้นมาแล้วก็ออกมา แล้วก็ ขึ้นไปประกอบ อย่างนี้ครับจะเป็นวิธีการที่ เป็นวิธีการเก็บกระดาษฉากที่ถูกต้องที่สุด นะครับไม่งั้น กระดาษฉากมันก็จะตกท้องช้าง เวลาหมุนก็จะกึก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 อยู่นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นกระดาษฉากม้วนใหม่นะครับก็เหมือนกันถ้าอยู่ในกล่องนะครับก็ควรจะต้องวางแนวตั้งเหมือนกันเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวผม ค่อย ว่าอีกทีหนึ่งนะครับก็มีอุปกรณ์ให้ครบหมดนะครับตรงนี้เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวค่อย modify แล้วก็เดี๋ยว มาจัดการให้อีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ
ยี่สิบเก้าโอเคครับ สองสี่ห้าหก โอเคครับขอบคุณครับ